ครับขอบคุณครับขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีการปะทะกันระหว่างกำลังไทยและกัมพูชานะครับและวันนี้เองนะครับคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือ ไอ โอ ที นะครับ จำนวนแปดประเทศสิบสี่คนได้เดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อตรวจสอบและตรวจเยี่ยมว่าข้อตกลงนั้นกัมพูชาได้มีการละเมิด ข้อตกลงที่กระทำไว้กับฝ่ายประเทศไทยที่ประเทศมาเลเซียครับ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยกรมข่าวทหารจัดให้คณะผู้สังเกตการชั่วคราวจากแปดประเทศสมาชิกอาเซียนได้แก่บรูไนมาเลเซียลาวอินโดนีเซียเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์และเวียดนามรวมทั้งสิ้นสิบสี่นายโดยมีผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทยเป็นหัวหน้าคณะเดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่สองระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ สิงหาคมการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้เริ่มต้นเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่หอประชุมศรีจันทราพันธ์โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานีคณะผู้สังเกตการได้รับฟังข้อมูลและข้อเท็จจริงจากกองทัพภาคที่สองเกี่ยวกับการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชาตามบันทึกผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี ไทยกัมพูชาตลอดจนการขัดขวางการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นวัตถุระเบิดของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ
เป็นโอกาสอันดีที่จะได้รับทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ และการปฏิบัติตามบันทึกข้อตกลงจากผลการประชุม
สำหรับในวันต่อไปคณะผู้สังเกตการ ไอ โอ ที มีกำหนดตรวจเยี่ยมพื้นที่สำคัญตามแนวชายแดนไทยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อตรวจสอบกรณีการลุกเข้าตัดลวดหนามของฝ่ายกัมพูชาจังหวัดศรีสะเกษจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สามารถมองเห็นพื้นที่พิพาทเขาพระวิหารช่องตาเท่าสัตตโสมเพื่อให้เข้าใจภาพรวมสถานการณ์ฐานกฤษณาภูมะเขือตรวจสอบกรณีการวางทุ่นระเบิดชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง ที่ถูกวางใหม่จนทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมาฐานป่าศึกเพื่อตรวจเยี่ยมและรับชมหลักฐานทุ่นระเบิดและวัตถุระเบิดที่ตรวจยึดได้จากกองกำลังฝ่ายกัมพูชาที่โรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดสุรินทร์ตรวจสอบผลกระทบจากการโจมตีด้วยอาวุธจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฝ่ายกัมพูชาซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมสากลชัดเจน สำหรับการลงพื้นที่คณะผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติได้รับข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนและตรงไปตรงมาในพื้นที่จริงอีกทั้งเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชาซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงชายแดนและประชาชนผู้บริสุทธิ์กองทัพไทยขอยืนยันว่าประเทศไทยยังคงยึดมั่นในการรักษาข้อตกลงหยุดยิงการปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมสากลและการแก้ไขปัญหาของชายแดนด้วยสันติวิธี ครับนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับพรุ่งนี้ภารกิจของชุด ไอ โอ ที ก็จะมีการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบพื้นที่จริงช่วงนี้กลับไปทางกรุงเทพมหานครครับ